สำหรับใครที่วางแผนจะขับรถขึ้นเขาเพื่อไปชมอากาศหนาวหรือสัมผัสกับทะเลหมอก ขอแนะนำให้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะระหว่างเดินทางอาจเจอกับหมอกหนาที่ลอยอยู่ในระดับต่ำ หรือฝุ่นควัน PM 2.5 ที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคทำให้บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ และยังเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุทางรถยนต์ในหลาย ๆ ครั้งด้วยค่ะ 10 เทคนิคขับรถผ่านเส้นทางสายหมอก 1. ศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทาง หากจุดหมายปลายทางเป็นที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะเส้นทางที่มีความชันและมีหมอกลง ควรศึกษาลักษณะเส้นทางก่อนที่จะเดินทางจริงค่ะ เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการขับขี่ค่ะ 2. เช็คสภาพรถยนต์ให้พร้อม การขับรถขึ้นเขาหรือไปในสถานที่ที่อากาศเย็นมากๆ อาจส่งผลต่อเครื่องยนต์และชิ้นส่วนของรถยนต์ เพราะเครื่องยนต์ต้องทำงานหนักมากกว่าปกติ หากสภาพรถยนต์ไม่พร้อม ก็เสี่ยงที่รถจะมีปัญหาระหว่างเดินทางได้ค่ะ 3. ทำความสะอาดกระจก นอกจากการทำความสะอาดกระจกแล้ว ขอแนะนำให้เคลือบกระจกด้วยค่ะ เพื่อลดการก่อตัวของคราบน้ำและสิ่งสกปรก และยังช่วยให้การทำความสะอาดคราบฝุ่นคราบแมลงที่มาติดบนผิวกระจกหลุดออกได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยในการขับขี่ และกรณีที่กระจกรถยนต์เกิดฝ้าจากหมอกหรืออากาศที่หนาวเย็น ให้ปรับอุณหภูมิของแอร์ภายในรถยนต์ ให้มีความสมดุลกับอากาศภายนอกรถยนต์ เพื่อเป็นการไล่ฝ้าที่เกิดขึ้นค่ะ 4. เปิดไฟหรี่และไฟตัดหมอก เมื่อขับรถผ่านจุดที่มีหมอกหากเปิดไฟสูง แสงไฟจะสะท้อนกับหมอกทำให้มองเห็นทางได้ยากขึ้นค่ะ และแสงไฟอาจไปรบกวนการมองเห็นของรถคันที่กำลังจะขับสวนมาอีกด้วย ขอแนะนำให้เปิดไฟหรี่และไฟตัดหมอก จะทำให้มองเห็นทัศนวิสัยได้ดีกว่า และทำให้ผู้ขับรถคันอื่นสังเกตเห็นรถของเราได้ด้วยค่ะ 5. ใช้ความเร็วในระดับที่สามารถควบคุมรถได้ เนื่องจากพื้นถนนบริเวณที่มีหมอกปกคลุมจะมีความลื่นมากกว่าปกติ อีกทั้งทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ลดลง ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ จึงควรขับรถโดยใช้ความเร็วในระดับที่สามารถควบคุมรถได้ ไม่ขับรถเร็วจนเกินไป หากมีเหตุฉุกเฉินจะได้หยุดรถได้ทันท่วงทีค่ะ 6. เว้นระยะห่างจากคันหน้าให้มากกว่าปกติ โดยทั่วไปการเว้นระยะห่างจากคันหน้า มักใช้สัญญาณไฟท้ายของรถคันหน้าเป็นจุดสังเกตในการขับรถ หรือใช้วิธีขับให้ห่างจากคันหน้า 3 วินาที แต่ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย เช่น ฝนตกหนัก หรือหมอกลงจัด ควรเว้นระยะห่างจากคันหน้าให้มากกว่าปกติค่ะ อย่างน้อย 2 เท่า เพราะหากมีเหตุที่ต้องหยุดรถกระทันหัน จะทำให้มีระยะในการหยุดรถที่มากขึ้น และมีเวลาในการตัดสินใจที่มากขึ้นเช่นกันค่ะ 7. ขับรถให้อยู่กึ่งกลางช่องทางจราจร ไม่เปลี่ยนช่องทางกระทันหัน ในสภาวะที่ถนนถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ผู้ขับรถควรยึดแนวเส้นขอบถนนด้านซ้าย หรือหมุดสะท้อนแสงเป็นหลัก โดยให้รถอยู่กึ่งกลางของช่องทางจราจร กรณีเป็นเส้นที่มีรถสวนทาง ไม่ควรขับชิดเส้นกึ่งกลางถนน หรือชิดริมไหล่ทางมากเกินไปค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ที่สำคัญ ไม่เปลี่ยนช่องทางกระทันหัน และไม่แซงรถในระยะกระชั้นชิดค่ะ 8. ดูกระจกมองข้างและหลังอยู่เสมอ การขับรถในเส้นทางสายหมอก ผู้ขับรถควรสังเกตรถคันอื่น ๆ ที่อยู่รอบข้าง ด้วยการดูกระจกมองข้างและหลังอยู่เสมอค่ะ หากเห็นว่ารถคันหลังอยู่ในระยะที่ใกล้ จะได้ให้สัญญาณไฟได้ถูก และกะระยะได้หากต้องการเบรกรถ เพื่อป้องกันการถูกชนท้ายค่ะ 9. ชะลอความเร็วและเพิ่มความระมัดระวัง ถนนบางเส้นอาจไม่มีป้ายเตือนตรงทางแยก ทางโค้ง หรือทางลาดชัน ดังนั้น ผู้ขับควรชะลอความเร็ว มองซ้ายมองขวาให้รอบด้าน และเพิ่มความระมัดระวังโดยการเปิดสัญญาณไฟล่วงหน้า เหยียบแป้นเบรกและบีบแตรเป็นระยะค่ะ 10. จอดรถในบริเวณที่ปลอดภัย ไม่จอดไหล่ทางบริเวณที่มีหมอกลงจัด หากหมอกลงจัดหรือมีฝุ่นควันปกคลุมจนมองไม่เห็นเส้นทาง ควรจอดรถในบริเวณที่ปลอดภัย เช่น จุดพักรถริมทางหรือปั๊มน้ำมัน รอจนให้ทัศนวิสัยดีขึ้นจึงขับรถไปต่อค่ะ ไม่ควรจอดบริเวณไหล่ทาง เพราะอาจเกิดอันตรายได้ กรณีรถเสียให้จอดรถชิดริมไหล่ทางให้มากที่สุด พร้อมเปิดไฟฉุกเฉินและนำป้ายเตือนวัสดุสะท้อนแสงหรือกิ่งไม้ วางไว้ห่างจากด้านท้ายรถในระยะไม่ต่ำกว่า 50 เมตร เพื่อให้ผู้ร่วมใช้เส้นทางสังเกตเห็นได้ในระยะไกล จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ